สวัสดีครับ สวัสดีพัดค่ำนะครับ คุณราชัยสวัสดีครับ เอ็กซ์ สิบสาม นะ คูณสิบสาม Channel สวัสดีครับ ใบเตยสวัสดีครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ อันนี้เพิ่งมาตาแรกเลย กดโซโล่มานะครับใน rank Commander นะ Commander หนึ่งครับผม ตาแรกก็ aya หลุดนะ เพื่อนขอ aya มา เพื่อนในทีม ส่วนผมมาเล่น <laughs> ผมผมเล่นไม่ค่อยเป็นจริงๆ อับดุลลอแยะเชิญมาล่วงหน้า คุณบูมสวัสดีครับ คุณขุนสวัสดีครับผม คือซิป aya เขาแบนตลอดไง นุยล็อกประตู ก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้เล่น ฮีโร่พวกเนี้ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่น เพราะแบบ มันแบนประจำอ่ะ แบบ แบนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ลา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  ปิ้ว รอนะ ถือต้นเกมเราสู้ยากกว่าแล้วแหละมันเป็น Tarra Tarra ป่า นี่ วิ่งไปเลยเพื่อน ไม่แล้ว Tarra เฟย ได้แล้วถอยเพื่อน ป่าอาร์มสวัสดีครับ ป่าอาร์มฟิกเกอร์โซ ปล่อย skill แล้วก็ชิวชิวอ่านคอมเมนต์ได้ด้วย สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยจ้ะ นี่ฮายาโลไปดิ มันก็จะกด ulti ulti ไวไปหน่อยนิดนึง นี่แล้วรับไม่ทัน จิงแจ๋วสุดจับจดจิกกระดิโจก สัญญาสาสาธุ สันทูอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ สวย ออกล้างดีไหม สวัสดีครับ จามี่ สวัสดีครับผม อันติเลย ล้างแล้วเพื่อน ผมกด ผมกดวิ่งใน Tarra ได้ปะ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน คือแบบผมเล่นน้อยจริงอะตัวเนี้ย เพราะว่ามัน มัน มันหลุดแบนตลอดนะ เอ้ย มันแบนตลอด <laughs> ก็เลยแบบ เคยเล่นน้อย ก็เลยแบบไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ <coughs> หวานเสียบตอนนี้ได้มาหนึ่งคิวนะครับผม เรียบร้อยไปดิ วิ่งไปเลยเพื่อน เออ นิดเดียว หวานเสียบ หวานเสียบ มันยังไม่มีตัดเลือดเราก็สู้ได้แหละ ถึงแม้จะแบบค่อยๆตีค่อยๆตีไปก็ตาม ออกตัดเลือดเลยดีไหม คือหรือว่าออกอาโกนี่ก่อน คือผมผมไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่เรายังไม่ได้ลงจาก Tarra เนี่ย เออต้นเกียร์นี่ขี่ยาวเลย Tarra ชื่อ Enter นะครับ ได้นะได้นะได้นะ ไปไปเลย สวย สร้างโล่เป็นหนึ่งกรุ๊ปแล้วตีป้อมทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็โดนหรอก ล้างแล้ว อ้าวตุยซะงั้น ผมเนี่ย Tarra ตายแล้ว Tarra เพิ่งตาย ผมก็ยิ่งงงๆอยู่ผมทำอะไร คุณโจ้สวัสดีครับ หัวจ่ายสายสายหัวสวัสดีสายหัวสวัสดีครับผม เออทีเดียว วิ่งไปเลย พาออกมาตายปะเนี่ย <laughs> คือผมเล่นกับ Tarra กลายเป็นว่าไวโอเลตอะ <laughs> เล่นละไม่มีใครช่วยเลย ไวโอเลตแบบว่าคนเดียวเงาๆเลย พอดี นี่ ไม่ต้องตามสุดเพื่อน เบาได้เบา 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 หวานเสียบ หวานเสียบ ปึ๊บ เอออย่าไปตีป้อม เอ้ยอย่าไปเข้าป้อมเขาสิ สองนัดเลย <laughs> ต้องป้อม ป้อมในป้อมกลางเลย สองนัดเลยเชียวคุณ ข้อมูลตรงนี้นะ เออ รอดรอดรอด นี่ไง นี่ไง ตีธรรมดา ช่วยกันทำมาหากิน วิ่งอยู่เพื่อน โดดไม่ถึงอะเด เดี๋ยวผมผมคือผมไม่ได้เอารองเท้าไง เอาได้ได้ปืนทั้งนั้น เอาไม่เป็นไร เนี่ยคือผมยังไม่ได้เอารองเท้า คือมันขี่ทั้งเกมเลยเนี่ย พอละสงสารเมดมัน อ๋อ จี้กาลีใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ควรเข้าหรอก มันเข้าไปซะในเลย ก็เลยเสีย skill เยอะ ผมเสีย ulti เสียล้าง <laughs> เสียทุกอย่างอะเพื่อแบบแม่ Tarra เจ็บมาก buff ฟ้าตัวนั้นฉันขอนะ โอเคจ้า สวัสดีครับ ก็เลยจี้ได้มันออกดาบปักอะแล้วกาลีจนสุดด้วยโดนจี้ Tarra จี้ mage เกิน ไม่ได้เกิดเลย เคเคต้อง เคเคตอง เคเคตองอะไรนะ เคเคตองสวัสดีครับ ถอยนะถอยนะช็อตนี้ วิกไปไม่ถึง ถอยเพื่อน ตีไป ตีไป ถอยเพื่อน ป้อมเขาเพื่อน ช่วยปืน ช่วยปืน เดินไปไหน กิ้งมาทางนี้ปืน ปืนจ๋า กระโดด slow สวย เอาได้ได้ลาดเขาด้วย <laughs> เดวิล เดวิกิวสวัสดีครับผม อ่านถูกไหมเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าปึ๊บ slow นะ slow นะ aya นี่ฟรีนะ aya ฟรีบ่อยนะ เมด warp เลยเว้ย สงสัยขี้เกียจกลับบ้าน เออหยอ ulti ซ้อนไปเลย อ่า เป็นลูกบอล เป็นลูกบอล <laughs> กังกี้สวัสดีครับ Tarra aya ด้วย อืม เอ้ย นิดเดียวไม่ตาย โอ้โหเสียดายเสียดาย นี่ไงยัดหน้าไปดิ เอา ขอขี่หน่อยดิ ไม่ขี่ไม่ได้เนี่ย เอ้าผมขี่ไม่ได้ ปืนไม่ให้ขี่เหรอหรืออะไร เอ้าผมขี่ปืนไม่ได้ เมื่อกี้นี่ไง งง เมื่อกี้ขี่เหมือนแบบกดแล้วไม่ติดต้องกดแบบเลือกนะมั้ง แต่มันก็มี target เดียวเลยทำไมไม่ให้ขึ้น สวัสดีเป็ดน้อยด้วยนะครับ ล้างแล้วเพื่อน ห้าหนึ่งเลยเหรอ ถึกแล้วเพื่อน ไหวหมด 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 ล้างโล่ไป นี่ไง สโลสองไปดิ ปาดักไม่เป็นไร จบบ้าน จบบ้าน เอาหยาควอดคิว ไม่ได้แบ่งใครเลย เมดได้ตัวหนึ่งสรุป Tarra ไม่ได้ คุณเมี่ยงปราสวัสดีครับผม ฉัด ฉัดชลิน สวัสดีครับผม ขอลงแล้วตีป้อมแล้วกัน เกือบนะ <laughs> ขอตีป้อม ขอตีป้อม อยากมีบท อยากกินด้วยลำแข้งตัวเอง คุณพวงปากกา ขอบคุณสำหรับหนึ่งถูกใจนะครับ คุณแนน สวัสดีครับ คุณลุงนะครับ คุณจักร สวัสดีครับ ผมสวัสดีทุกท่านเลย